เดินเที่ยงคืนแล้ว หาร้าน
นิมมานวันเสาร์บอกเลยว่า มาสองทุ่มครึ่งยังไม่มีโต๊ะสักร้านเลย เออสามทุ่มยังไม่มีโต๊ะสักร้านเลยอ่ะ
เราต้องมาประมาณหกโมง
ใช่แบบ
หกโมงถึงจะ ได้นั่ง
ใช่ คนเยอะมาก เยอะทุกร้านแบบเต็มทุกร้านจริงๆ ก็ยังเดินหาต่อ สู้มาก คือใจรักมาก เดินตั้งแต่ต้นซอยถึงปลายซอย คือมันเต็มทุกร้าน เต็มทุกร้านจริงๆ ดู tonight ไม่รู้ว่าจะเต็มหรือเปล่า